สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็ไม่มีแดดแล้วนะคะ แดดร่มลมตก แต่ว่าก็มีอากาศที่มันปรอยๆนิดนึงนะคะ แต่ก็ได้อยู่นะคะ ได้อยู่ ไม่ถึงกับเหมือนฝนตก เราก็มานั่งชมดอกไม้สวยงามค่ะ มานั่งอยู่กับน้องเพชรนะคะทุกคนเนี่ย อยู่ข้างๆแม่จ๋า นี่ก็คือดอกไม้ค่ะ ดอกไม้สวยมากๆเลยค่ะ เป็นวงเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีแก้ว แก้วต้นเล็กต้นใหญ่ออกดอกนะคะ รอพระจันทร์เต็มดวงค่ะ คือเห็นน้องเป็นเพื่อนครีเอเตอร์ของเรานี่บอกไว้ว่า สังเกตได้ว่าดอกแก้วจะออกดอก เพราะว่าช่วงที่พระจันทร์เต็มดวงค่ะ หรือไม่ก็ข้างขึ้นนะคะ พี่ชูก็ว่าเป็นจริงค่ะ เพราะว่าตอนนี้พระจันทร์กำลังจะเต็มดวง น้องเพชรซน ก็พูดคุยกันไปนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มันก็เป็นช่วงวิกฤตที่ผ่านมาเนาะ ช่วงแผ่นดินไหวเนาะ แล้วพี่ชูก็ได้ประสบกับตัวเอง ประสบก็หมายถึงว่าช่วงที่เรากำลังเดินทางเสร็จแล้วพอไปถึงที่หมาย มันก็เป็นแบบช่วงๆเนาะ ไปถึงที่หมาย ตอนนั้นคนกำลังฮือฮาแล้วเราก็อยู่ในรถ เราก็ไม่ทราบว่าจะต้องลงจากรถหรือว่าจะต้องจอดรถทิ้งหรือวิ่งไปไหนนะคะ รู้สึกว่าสับสนมากเลยช่วงเวลานั้นค่ะทุกคน พี่ชูแบบความเป็นความตายเท่ากัน ความรู้สึก ลูกก็โทรตลอด ลูกก็ไลน์ตลอด โทรมันไม่ติดอยู่แล้ว มันติดครั้งแรก ลูกไลน์บอกว่าให้ทุกอย่างสงบแล้วให้รีบกลับบ้าน ไปอยู่ที่บ้านจะปลอดภัยกว่า พี่ชูก็พยายามเนาะ เห็นคนรู้สึกว่านิ่งแล้ว พี่ชูก็รีบกลับบ้านค่ะ ช่วงที่กลับบ้านนั้นก็กลัวอยู่เหมือนกันค่ะทุกคน ก็กลัวว่าจะไหวขึ้นมาอีก เดี๋ยวรถเราจะมีปัญหาฉลับอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันยังไม่เคยขับรถแล้วแผ่นดินไหวเนาะ ก็นี่เป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรก แต่ตอนลูกเล็กๆอยู่นะคะ ก็เคยมีครั้งหนึ่งค่ะ อยู่บนตึก <laughs> วิ่งลืมลูกค่ะทุกคน ไม่ได้ลืมลูกหาลูกไม่เจอ วิ่งกลับไปรับลูกอีกค่ะ ลูกคนโตนะคะ <laughs> พอเล่าให้ฟังแบบแม่จ๋าทิ้งอาร์ตเหรอ <laughs> ไม่ใช่ คือหาลูกไม่เจอ อย่างหนึ่งเลยค่ะทุกคน ตอนนั้นก็น่าจะเป็นพ.ศ. 224 มั้งคะ 24 หรือ 26 เนี่ยจำไม่ได้ ประมาณนั้นค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วก็มาเกิดขึ้นอีกเมื่อวันที่ 28 มีนาที่ผ่านมา แล้วก็มาเกิดขึ้นอีกช่วงมีนา วันที่ 28 มีนาที่ผ่านมานะ ก็เป็นบทเรียนให้เรานะคะว่า คือบทเรียนการเตรียมเนาะเตรียมพร้อมหรือไม่ก็ ถ้ารู้นะ ถ้ารู้ล่วงหน้าหรือว่า มีการแจ้งเตือน มันจะดีกว่านะคะทุกคน เราจะได้เตรียมตัวทันเนาะ5 นาที 10 นาทีก็ยังดีนะคะเอาของสำคัญเราติดตัวแล้ววิ่งออกไปจากตึกหรือที่ที่ไม่ปลอดภัยอะไปอยู่ที่ที่ปลอดภัยนะคะทุกคน แต่เราไม่ทราบหรอกว่าที่ไหนปลอดภัย แต่ว่าเราดูตรงไหนที่มันมีเสาไฟหรืออะไร อยู่ใกล้เราเราก็อย่าไปใกล้นะคะเราพยายามออกห่างเลยค่ะ